ผู้สูงอายุ ล่าสุดวันที่ 10 เมษายน 2568 มี 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับผู้สูงอายุในวันที่ 10 เมษายน 2568 นี้ใครที่มี 7 ข้อนี้คุณไม่ได้รับเงิน 1,000 บาทครับมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ได้เงินครับง่ายๆเลยก็คือ ถ้าคุณอยากจะได้เงินเนี่ยใน 7 ข้อในคลิปนี้นะครับคุณจะต้องไม่มีถึงจะได้เงินนะถ้าคุณมี 7 ข้อนี้ ในข้อใดข้อหนึ่งครับจะถือว่าไม่ได้เงิน 1,000 บาททันที ง่ายๆเช็คไปพร้อมกัน ทั้ง 7 ข้อก็คือไม่มีหมดก็จะได้รับเงินนั่นเองครับโอเค เริ่มแรกก็จะพูดกันถึง 7 ข้อนะคุณเช็คไปพร้อมกันนะครับ ถ้าเช็คไปข้อ 1 ไม่มี 2 ไม่มี 3 ไม่มี 4 ไม่มี 5 ไม่มี 6 ไม่มี 7 ไม่มี ก็ช่วงแรกเนี่ยคุณก็ผ่านหลังจากนั้นเนี่ยจะพูดกันถึงว่าเงินเข้า 1,000 บาทเนี่ยจะเข้าได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ใครจะได้บ้างนะครับ โอนเข้าในรูปแบบไหนยังไงนะได้เป็นเงินสดเข้าที่ไหน จะบอกหมดนะครับ มาเริ่มกันที่ 7 ข้อเลยเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ครับข้อแรกเนี่ยคุณจะต้อง หากว่าคุณมีอายุต่ำกว่า 60 ปีนะครับนะถ้ามีอายุต่ำกว่า 60 ปีเนี่ย หากคุณเป็นอย่างนี้ครับมีข้อนี้เนี่ยจะไม่ได้รับเงินเพราะว่าคนที่รับเงินเนี่ยจะต้องเป็นผู้สูงอายุนะแถมเพิ่มเติมไปด้วยหากว่า คุณเนี่ยไม่ใช่คนสัญชาติไทยนะ คือไม่ใช่คนสัญชาติไทยเนี่ยก็จะไม่ได้ เพราะว่าคนที่จะได้ครับจะต้องเป็นคนสัญชาติไทยเท่านั้นครับนั้นเนี่ย หากคุณไม่ใช่คนสัญชาติไทยครับจะยังไม่ได้เงินในโครงการนี้รอเงินที่ให้โครงการที่ อื่นที่เป็นกลุ่มคนที่ไม่ใช่ ที่เป็นกลุ่มอื่นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยที่จะได้ครับจะต้องเป็นคนสัญชาติไทย แล้วก็มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับดังนั้นหากอายุต่ำกว่า 60 ปีก็จะยังไม่ได้เงินนะ นี่มีข้อนี้ก็เลยไม่ได้เงินนี่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับก็คือไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินที่ชื่อว่าเบี้ยผู้สูงอายุ เงินตรงนี้เนี่ยจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับเป็นสวัสดิการจากทางภาครัฐ สนับสนุนให้กับประชาชนคนไทยทุกคน ดังนั้นหากคุณรู้ตัวครับว่าคุณเนี่ย อายุ 60 ปีแล้วนะครับต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นสวัสดิการของภาครัฐนะครับเมื่อคุณได้รับเงินแล้วเนี่ย ก็จะสามารถนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือว่าคุณเนี่ยไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าไม่เคยลงทะเบียนรับเงิน ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็จะต้องไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วผลลงทะเบียนเนี่ยต้องผ่านดังนั้นเนี่ยหากคุณมีข้อนี้ครับก็คือไม่เคยลงทะเบียนเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเบี้ยผู้สูงอายุมีการลงทะเบียนด้วยเหรอ ก็จะไม่ได้เงินหรือว่าลงทะเบียนแล้วเนี่ยผลการลงทะเบียนของคุณมันปรากฏว่ามันไม่ผ่านอาจจะมีการด้วยส่งเอกสารต่างๆไม่ครบนะครับเอกสารรายได้ ต่างๆรายได้หมายถึงว่า คือเอาบัญชีที่คุณจะไว้รับเงินนะครับ ช่องทางการที่คุณจะรับเงิน ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นบัญชีที่คุณไว้รับเงินนะครับมีปัญหา คุณอาจจะเอาบัญชีที่คุณมีการปิดใช้งานไปแล้วนะครับ นั้นเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ มี ตรงนี้ได้นะครับ นั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ก็จะทำให้ ตรงในส่วนนี้เนี่ย ทำให้ไม่ได้เงินได้นะครับก็อย่าไปมีข้อนี้เลยนะครับถ้าคุณรู้ตัวว่า คุณเนี่ยพลาดนะครับข้อนี้ก็คือแนะนำว่าให้รีบไปลงทะเบียน รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยแล้วผลการลงทะเบียนต้องผ่านด้วยครับ นี่คือข้อที่ 2 ต่อไปก็คือข้อที่3ครับไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หากคุณไม่เคย รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย ก็เป็นผล ต่อเนื่อง เหมือนกันนะครับ ดังนั้น คุณจะต้องดู ให้ดีนะครับว่าคุณเนี่ย เคย รับเงินในเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือเปล่าหากคุณยังไม่ได้เนี่ย แล้วคุณเพิ่งจะอายุ60ปีนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยก็เป็นไปได้มีโอกาสที่คุณจะได้เช่นกันแต่ถ้าหากว่า คุณไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อนและอายุยังไม่ถึง60ปีเนี่ย ก็ อาจจะเคยลงทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้เงินนะครับก็จะยังไม่ได้เงินอยู่นะตรงนี้ต้อง เข้าใจให้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถ้ามีข้อนี้ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อนก็จะไม่ได้เงินนะครับแต่ถ้าเคยได้เดือนก่อนนี้มาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่ในเดือนเมษายนจะได้ต่อเนื่องด้วยครับนี่ข้อ3ต่อไปข้อที่4ครับบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นๆเนี่ย มีการปิดใช้งานไปคุณต้องจำให้ได้ครับว่าบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณให้บัญชีธนาคารอะไร ที่สะดวกของคุณนะครับ เพื่อที่ให้รัฐเนี่ยโอนเงินให้คุณ เพราะว่าถ้าบัญชีนั้นเนี่ยมีการปิดใช้งานไปครับ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางรัฐถูกปิดใช้งานไปแล้วเนี่ยหรือเผลอ ปิดใช้งานบัญชีไป ตรงนี้สำคัญมากๆนะเมื่อคุณเผลอปิดใช้งานไป สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องใหญ่เลยครับคุณก็จะ ทำให้ คุณโดนได้นะครับโดนก็คือ เงินเนี่ยไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่าบัญชีคุณปิดใช้งานไปรัฐเนี่ย ก็ รอครับที่จะ ทำคือโอนเงินให้คุณเนี่ยครับแต่คุณเนี่ย บัญชีปิดใช้งานไปรัฐก็โอนให้คุณไม่ได้ นี่คือข้อที่4ครับ ดังนั้นมีข้อนี้ไม่ได้เงิน ข้อที่5ครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่นะครับหากเป็นอย่างนี้ก็จะไม่ได้รับเงินแต่ถ้าหากว่ายังคงแข็งแรงมีชีวิตอยู่ที่ ฟิตอยู่ตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็จะได้รับเงิน ก็ ให้ดูครับว่าคุณอาจจะดูเผื่อคนในหมู่บ้านชุมชนของคุณครับ ที่เป็นผู้สูงอายุที่มีการเสียชีวิตไปอย่างยาวนานแล้วนะครับหลายปีแล้วเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้นะครับจะได้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นดังนั้นมีข้อนี้ไม่ได้เงินครับ นี่ข้อที่5แต่หากสุดวิสัยจริงๆครับมีการเสียชีวิต ในก่อนที่จะถึงใน 10 เมษายนนะครับในช่วง1ถึง9เมษายนเนี่ย ก็สามารถมีพยานรับรอง2คนครับและเสียชีวิตในอายุเท่าไหร่ก็จะได้ เงินตามนั้นนะครับโอเค อันนี้ก็คือข้อที่5ครับผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีชีวิตอยู่ก็จะไม่ได้เงิน นั้นมีข้อนี้ไม่ได้เงินครับ ต้องมีชีวิตอยู่ถ้าไม่มีชีวิตอยู่เนี่ยไม่ได้เงินต้องมีชีวิตอยู่ถึงจะได้เงิน ต่อไปข้อที่6ครับอายุต่ำกว่า90ปีครับถามว่าคุณเนี่ยมีอายุต่ำกว่า90ปีคุณจะไม่ได้ 1,000 บาท แต่ ต้องต่อให้คุณเนี่ยอายุ60ปีขึ้นไปอันนี้ได้เงินหมดแต่ถ้าต่ำกว่า90ปีจะไม่ได้ 1,000 เท่านั้นเอง เพราะอะไรครับเพราะจำนวนเงินที่ได้ตามขั้นบันไดได้เงินตามอายุ ดังตัวอย่างดังนี้ครับ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยอายุ 60-69 ปีเนี่ยได้600 บาท อายุ 70-79 ปีได้700 บาทอายุ 80-89 ปีได้800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับถึงจะได้ 1,000 บาทจะเป็นไปตามนี้ ดังนั้น ถ้าคุณไม่ได้ 1,000 บาทครับแสดงว่าคุณอาจจะอายุยังไม่ถึง 90 ปี เพราะว่าคนที่ต้อง 90 ปีจะได้ 1,000 บาทครับ หากคุณเพิ่ง 60 ถึง 69 เนี่ยจะได้ 600 70 79 ได้ 700 และ 80 79 ได้ 800 มีเพียง 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาทก็ ดูครับว่าตัวคุณเนี่ย ข้อนี้เนี่ยคุณเป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าคือ อายุต่ำกว่า 90 ปีถ้าอายุต่ำกว่า 90 ปีจะยังไม่ได้ 1,000 บาทนะครับจะได้ไปตาม นั้นเลยนะคนที่ได้ 1,000 บาทจะต้อง 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ โอเค นี่ข้อ 6 และก็มาดูตัวอย่างกันอย่างเช่นอายุ 60 ปีเนี่ยจะได้ 600 บาท อายุ 67 ปีก็จะได้ 600 บาท 70 ปีได้ 700 บาท 75 ปีได้ 700 79 ปีเนี่ยก็ได้ 700 82 ปีได้ 800 89 ปีได้ 800 93 ปี 1,000 99 ปี 1,000 ครับ 105 ปี 1,000 บาท อันนี้คือตัวอย่างครับจะเป็นอย่างนี้ สังเกตได้ว่าเพื่อตัวอย่างนั้นเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 นะโอเค แล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 พอถึงวันที่ 10 เมษายน 2568 ครับ เงินเข้าเนี่ยต่ำกว่า 1,000 บาท เป็นเพราะเหตุผลเดียวเลยครับเพราะว่าอายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ 1,000 บาท หากเข้าต่ำกว่า 1,000 บาทเข้าในเรทอื่นๆครับคุณก็ต้องย้อนไป ดูใน เรทเงินตรงตามขั้นบันไดตรงนี้ คุณอยู่ในช่วงไหนก็จะได้เงินตามนั้น เช่นอายุ 85อาจจะได้ 800 อายุ 73 อย่างเงี้ยได้ 700 อายุอยู่ 60 61 ก็ได้ 600 นะครับ แต่ถ้าเกิดอายุ 95 อย่างเงี้ยได้ 1,000 นะครับ จะเป็นไปตามนี้เลย โอเค ก็อายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทครับ ถ้ามีข้อนี้เนี่ยเงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาทก็จะไม่ได้ 1,000 บาท แต่ถ้าไม่มีข้อนี้ครับก็คือเงินเข้าคุณได้ 1,000 แสดงว่า 90 ปีขึ้นไปแล้วอายุนะ โอเค นี่คือข้อที่ 7 ครับ ถ้าคุณทั้ง 7 ข้อนี้เนี่ยคุณมีก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วคุณไม่มีครับก็รับเงินไป 1,000 บาทได้เลยครับ เงินเนี่ยจะทำการโอนในเดือนเมษายน 2568 ในวันพฤหัสที่ 10 เมษายน 2568 ครับ วันพฤหัสที่ 10 เมษายน 2568 จะทำการโอนเงินให้กับคุณ คุณสามารถ ไปกดเงินตรงนี้ไปใช้เลย เงินได้เป็นเงินสด สามารถกดมาใช้ได้ครับ ซึ่งจำนวนเงินเนี่ยหลายๆคนอาจจะถ้าคุณไม่ได้ 1,000 บาท แสดงว่าอายุคุณยังไม่ใช่ 90 ปีขึ้นไปครับ จะได้เป็นไปตามขั้นบันได นะเป็นไปตามนั้น โอเค คุณต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ได้ 1,000 บาท บางคนก็อาจจะได้ 700 บางคนได้ 800 บางคนได้ 600 นะครับ โอเค ก็ เมื่อเงินโอนเนี่ยก็จะโอนเข้าในบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ คุณจำได้ไหมว่าคุณให้บัญชีไหนไว้กับทางภาครัฐครับ ตอนที่คุณไป ลงทะเบียน ต้องนึกให้ดีๆนะครับ บัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐไปลงทะเบียน ที่ไว้ รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณเอาบัญชีธนาคารไหนไว้กับทางภาครัฐเงินจะทำการโอนสู่บัญชีธนาคารนั้นครับ เมื่อเงินเข้าแล้วก็สามารถกดเป็นเงินสด ออกมาใช้ได้เลยครับ โอเค นี่คือข้อมูลสำคัญที่มาฝากทุกท่าน แล้วเราเจอกันใหม่ที่ต่อไป